น้าน้าตกปลาอะไรครับ
ก็ผมมาหาตีปลาช่อนปลาชะโดครับ
โอ้ เขาห่วงนะเขาไม่ให้เอาเรือลงเนี่ย
เดี๋ยวผมไม่รู้อ่ะ
โอ้
แล้วทำไงอ่ะ
น้าต้องไปนู่นครับไปต้องเอาขึ้นเลยเพราะว่า
เดี๋ยว
เขาว่าไม่มีใครตกหรอกที่เนี่ยเรือ
เอาโหตายห่าเลย
ผมเดินตีตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยยังไม่ได้ปลาเลยน้าได้ยังอะ
เฮ้ยผมก็พอได้อยู่นะปลา
ไหน
โอ้ผมมีปลานะ
แต่ แต่ว่า
แต่ผมใช้เรือนะนะใช้เดินนะต้องต้องซื้อเรือนะ ถ้าถ้าเห็น
ไม่ไม่ไม่แต่ถ้าว่าน้าปลาให้ผมตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปิดปากไม่ให้ใครรู้เลย
เดี๋ยว
เออ
เอาตาไปเลยนี่ปลา
เออว่ะ
นี่ปลานะนี่นี่ปลานะ
เดี๋ยวผมไม่บอกใครเลย
อย่าไปบอกใครนะ
ครับ
โอเคโอเคอย่าไปบอกใครนะเอาไปเดี๋ยวให้ตวง
โอเคโอเค
นะผมได้สี่นะไปตวงไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวโอเคโอเคโอเค
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันนะครับครับครับไปไป
แบ่งกัน โอเคปะ งั้นเดี๋ยวผมไม่บอกเขาเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาขอไว้ไง
โอเคโอเคโอเค
แต่แต่ผมขอตัวเดียว
เอาไปตวงไปตวง
โหเราเดินตีแทบตาย เขาได้เขามีเรือโอเค แต่ขอตัวเดียว เดี๋ยวผมไม่บอกหรอกผู้ใหญ่อะ